สวัสดีค่ะ วันนี้สั่งของเล่นเนาะมาให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนค่ะ นั่นคือรถแบตเตอรี่เด็กนั่นเองค่ะ ตอนสั่งนะก็ไม่ได้ดูว่ามันขับได้เด็กหนึ่งถึงสองขวบเท่านั้นเอง ลูกชายคนโตสามขวบ ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นะคะ ขับได้อยู่ค่ะ แต่ว่ารถจะอืดนิดนึง แต่ว่าพอได้มาเนาะมันก็จะมาแต่โครงแล้วเขาก็จะแยกอะไหล่มาให้นะคะ เราต้องมาประกอบทั้งหมดใหม่เอง เริ่มจากการใส่ต่อสายแบตเตอรี่นะคะ ใต้ที่นั่งเด็ก จากนั้นใส่กระจก ใส่พวงมาลัย ใส่เบาะนั่ง ใส่แว่นรถนะคะ แล้วก็ใส่แม็กรถด้วย คือถ้าไม่มีผัวนะก็จะแบบเออมันก็ประกอบได้ไหมได้แหละ แต่ว่ามันก็จะยุ่งยากนิดนึง แล้วก็บางทีมันอาจจะไม่แข็งแรงนะ ถ้าเราประกอบเอง ถ้าใครซื้อใน Shopee นะคะ ลองสั่งที่ร้านนะช่วยประกอบแล้วส่งมาให้เลยได้ไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไอ้รถนี่นะคะ มีข้อดีก็คือว่าสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้ค่ะ ใช้มือถือบังคับได้ แล้วก็มีคันเร่งให้เด็กเหยียบได้ด้วย แล้วก็มีปลั๊กให้ชาร์จนะคะ ครั้งแรกชาร์จ แปด ชั่วโมงนะคะ ครั้งต่อไปชาร์จ สาม ชั่วโมงค่ะ นี่ลูกชายคนเล็กชอบมากเลยค่ะ แต่ว่าคนโตคนโตนะคะ ไม่เล่นกลัวนะคะ ข้าวสารนี้กลัวทุกอย่างนะคะ กลัวของเล่นที่มีไฟมีแสงมีเสียง กลัวทุกอย่างก็ดีไม่ต้องแย่งกันค่ะ มีน้องเล่นอยู่คนเดียว เพราะว่าพี่ชายไม่เล่นค่ะ และสิ่งที่พวกนี้ชอบเล่นมากที่สุดก็คือกล่องค่ะ ซื้อกล่องแถมรถนั่นเองค่ะ